พี่น้อง เบิ่งเด้อ เรามารอบนี้เสร็จข่อยแท้ เจอเจอ นี่แหละ ว่างไว้นี่แหละเฮ็ดเส้นอรุณศรีก่อน ในรายการในการ นี่แหละ มาแท้
โอ้อยู่บ่น้อนี่
มาแท้
ไปทางใดกันเบิดเนาะ
มาอีหลี
โอ้
เออมาจากใดมื้อนี่
อันมาขออัน ใบยะนาง
ขอใบยะนาง
เนี่ย
ขอคู่มือคู่เว้นขอได้ขอดี
เขียว เขียวดีได้ต้นนี้ก็ได้
เออเก็บเอาซะเก็บเอาซะ โอ้ยเก็บจะดับเบิดเนาะใบยะนางกระดับอือ
กะเพรานี่มันตายแล้วบ่เนี่ย
กินข้าวนำกัน
ฮะ
กินข้าวนำกันมื้อนี้
กินข้าวนำกัน
แม่น
ใจดีฮะ
เออข่อยรู้แล้วว่าเจ้าสิมาข่อยก็เฮ็ดเนี่ยเพื่อเจ้า
ได้อีหยังกินนี่ โม่บักนี้
เออมีแจ่วมีแจ่วในตำนาน
เดี๋ยวในตำนาน
เออแซ่บได้ แจ่วปลาร้า
อืมบ่ว่าเลยเจ้าเนาะก็ได้เนาะ
อ่ะนั่งกินน้ำกันนั่งกินน้ำ
เตียงเจ้าห้างบ่นี่
เอา เจ้ามาเฮ็ดเตียงข่อยฮ้างได้จังไหน
เตียงเป็นหยังนี่
เตียงมันเจ้าเฮ็ดเตียงข่อยฮ้างเตียงข่อยดีๆน่ะเจ้าซ่อมให้ข่อยเลย